คู่รักสุดฮอตทะเลาะกันฝ่ายหญิงโพสต์ง้อบอกพบคนงอนเก่ง ครองรักกันมานานยังไม่แต่งงานแต่รักมั่นคงมากค่ะสำหรับคู่รักนักแสดงหนุ่มสุดฮอตโอบนิธิและนางเอกสาวมะปรางอลิสาคบหาดูใจกันมานานกว่า สี่ ปี มีแต่โมเมนต์หวานๆให้แฟนคลับได้เห็นอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรม ล่าสุดไม่รู้มีเรื่องอะไรกันที่สาวมะปรางโพสต์ภาพคู่หนุ่มโอบผ่านอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความในเชิงง้อหนุ่มโอบว่าช่วงนี้พบคนงอนเก่งหนึ่งอัตราชื่อย่อโอบ แต่งานนี้แฟนคลับขอหากับชื่อย่อชื่อย่อที่มาเต็มมากแม่อย่างไรก็ตามไม่รู้หนุ่มโอบงอนอะไรแต่ก็ง้อต่อไปนะจ๊ะสาวมะปรางเอาใจช่วยจ้า